เสาเอกเสาโทพี่น้องก็จำได้ดอกเลขจำไม่ง่ายนึง
อืม
เสาโทก็สองเจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดเสาเอกก็สี่สี่หก
อืม อืม
ห้าเจ็ดเก้า
ก็บอกเพิ่นซึ่งเลขสอง
กับสี่หนึ่งแค่นี้
เลขสองเสานี่ท่านออกสลับกันมาสิ
ครับ
งวดที่แล้วออกสองออกสองเก้า
วันนี้ก็สี่หก
งวดนี้ไปออกเสาเอก อืม
สี่หก
สี่หก
นี่สการครับ
เจริญพรเจริญพรแอดมิน
ครับผม
เออ
จะมาตาม
มื้อนี้มาจังได
ค้นหาแนวทางโชคลาภกับที่มาหา
เออ
แบบเดียวแบบเก่านั่นแหละครับ
หมันน้ำเพิ่นอยู่บ่
อัน
เขียนให้เลขหนึ่งไทยเลขหกอาราบิกนั่นให้กลับหัวกลับหางเอานั่นได้อยู่บ่
บ่มาน
ไปไปหลายหม่องโพดปู่ลืม
ปูปู
เออบ่เอา
ลืม
บาดเนี่ย
ออกให้ซ้ำ
ออกตัว
ออกอยู่ครับออกคลิปอยู่
บัดนี้อยู่เสาเด้บัดเนี่ยสี่สี่หกนั่น
ครับ
แต่ว่าเอฟมินบ่ได้ซื้อครับ เพราะว่าลืมไปเลยมันไปหลายหม่อง
นะที่ขอบอกศรัทธาญาติโยมเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายนั่นให้ฟังพ้องๆแน่ถ้าพ้องๆบอกว่านี่เสาเอกนี่เสาโท
อืม ครับ
นี่ออกทุกงวดได้สองโตสองเก้าก็ได้อยุหัน
ครับ
เสาโท
อืม
หกสี่ก็ได้อยุเสาเอกบัดนี้ออกหกสี่เสาเอกแล้วที่กลับมาออกเสาโทได้บัดนี้
อืม
อ่า
เอาเดี๋ยวคลิปนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งเสาทุเอ้ยคลิปหลังคลิปหลังค่อยพาพี่น้องไปเบิ่งเสาทุ
เออคลิปนี้ให้เบิ่ง
แต่ว่า คลิปนี้อันเห็น
ที่แม่ตะเคียนก่อนแม่ตะเคียนนะอยู่สามนางคือตะเคียนเงินตะเคียนทองตะเคียนแก้วอืมอยู่สามนางเพิ่นนะเพิ่นไปเข้าฝันเข้านิมิต
อืมครับ
ของพระอาจารย์เพิ่นมาจำพรรษาอยู่นำนะ
โอ้มี
เพิ่นสิมาจำพรรษานำนำสถานปู่สถานธรรมในปีนี้
ครับ
อืมเพิ่นมาคืนแรกคืนที่สองเพิ่นก็ไปเข้าฝันเออซึ่งการไปเข้าฝันนั่นตกแรงมาของมือใหม่นั่นก็ไปทำวัดสวดมนต์เออก็ไปเจอเพิ่นเอิ้นหยังก็นางอุทัยติ
ครับ
แม่อุทัยเทวี
คางคก
เอ้าอุทัยก็อุทัยอย่าว่าคางคกแหมอืมนะ
เพิ่นไปเขา
ตกลงจากล่วงออกจากม้วนพรมที่จะเอาไปปูนั่น
ครับ
บัดนี้อาจารย์เพิ่นก็จับแล้วเพิ่นก็โยนลงบันไดไปแล้วโยนเข้าป่าไปแล้ว
ครับ
อืมตกเย็นมาสิไปทำวัดสวดมนต์อุทัยเทวีกระโดดขึ้นมาหน้าพระประธานอีกตรงบันไดหั่น อ่าอาจารย์ท่านก็หยิบมาเบิ่งบัดนี้จับมาเบิ่งอ่าโยนถิ่มไปแล้วคือกลับมาอีกอ่าสิมาให้โชคติพะนะ
ครับ
เพิ่นก็เลยหงายท้องขึ้นเบิ่งโอ้ยเด่นชัดแจ๋วเลย
ครับ ตัวใดล่ะครับ
ห่วยสิบอกอยู่ซั่นบ่มันคือหลายมื้ออยู่อันไว้ก่อนบ่ดีติไปบอกวันที่สิบห้าพุ่นบ่ได้บ่
บ่ครับ
บอกตอนนี้ละครับเพิ่นสิได้หาให้เพิ่นจด
บอกไว้ให้ให้เพิ่นจดไว้เอาครับ
ห่วย
ไว้เอาครับ
แต่หลับมาแต่ไกลเพิ่นก็ยังมาบอกมื้อสุดท้าย
ครับ
<laughs>
เอาให้สมองแตก
อืม
อันนั้น อันนั้นของเพิ่นครับ
เออ
อันนี้
เนาะ
มาแล้วแม่ได้แล้วอยากให้
อันนี้ต้องเอาของเอาของปู่
ครับ
เออ
ครับ
นะ
มื้อนี้สิได้เลขอันนางอุทัยเทวีเนาะ
แม่น
อืม
นะครับ เห็นว่าปู่ว่าอัน
บ่เพิ่นมา
ที่ไปแก้บนนำบ่
เพิ่นมันคนละสเต็ป
บ่
เออ
อืมครับ
เพิ่นมาตรงกันกับแม่ตะเคียนไปเข้าฝัน
อ๋อ
อืม
เนี่ย
ครับ
ครับ อันนี้ก็อยากให้ปู่เผยออกมาก่อนนะครับ ตรงก็คือส่วนตรงครับ
เออ
พระอาจารย์ที่เพิ่นจะมาจำวัดอยู่น้ำนี่บ่ครับ
แม่น
อืม
เพิ่นมาแต่ไสล่ะครับ
จาก
มาแต่เมืองเหนือ
อ๋อ
อยู่บ่ได้พุ่นอยู่พุ่นวัดอยู่บ่ได้
อืม
ปานนี้แม่นเขาจูดวัดถิ่มหมดละติ
เป็นหยังก็อยู่บ่ได้ล่ะครับ
เจ้ามือแนว
โอ้
อืม
<laughs> อ๋อ
บอกหวยถูกจนย้ายวัด
เออ
เออ
อ๋อ
เพิ่นสร้างอันนั้นอันนี้แล้วหมดบอกโชคถูกอยู่บ่ได้ตั่ว
บอกถึกดูหลายเจ้ามือ
เอออยู่บ่ได้
เจ้ามือไปกวน
น้อยเขาสิอุ้มแนว
อืมครับ
อ่า
เราก็เลยหนีมาพึ่งอยู่ทางน้ำปูเนาะ
ก็เลยมาอีสาน เออคันมาอีสานคันอยู่บ่ได้สิพาเข้าเขมรบัดนี้
เอา
คันตัวเราอยู่บุรีรัมย์เราอยู่ใกล้ๆนี่
ครับ
เออแล้วเราสิไปหาบักอิหยังก่อโอ้ที่เฮๆๆอยู่ในนี่แหมสุรินทร์แหม
<laughs> ครับ
เออเดี๋ยวเราสิพาไปหาคนสุรินทร์เออ
อ๋อ
ก็คนสุรินทร์หมานอ่ะเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็หมานอยู่นะหมานที่ได้มาจากปู่
ปลัดวัง
ปลัดวังกับปู่โดมขาวนั่น
อ๋อปูประหลัดวังก็ได้เนาะงวดวังหัน
ครับ
อ่างวดว่าหันเก้าหนึ่งเข้าเต็มๆ
เก้าหนึ่ง ครับแล้วก็เลขอยู่เสาของปูนี่ก็อยู่สถานธรรมนี่ก็
อ่าก็เลขอยู่เสาเอกเสาโท
สี่หก
เท่านั้นล่ะกองลับบ่เข้าเด้อโยม
ของรับว่าเขาอันที่เขาส่งมาให้นั่น
เออ แต่ว่ามันไปเข้าลอตเตอรี่ที่หมุนสี่เที่ยสองเที่ยนั่น
สามตัวหน้าบ่
แม่นสามตัวหน้านั่นเป๊ะคันผู้ใดซื้อลอตเตอรี่น่ะนะไอ้คันผู้ใดซื้อใต้ดินบ่ได้อืมไปเข้าสามตัวหน้าเป๊ะเลย
ครับ อ๋อ
สารทิดแกน แม่นบ่ล่ะอันเดียวกันบ่เออ
ครับ
บ่าวอีสานทิดเคียนกับอ้ายพองพอง
บ่าวอีสานทิดแก่นกับอ้ายพองพองครับ
เออ กับไอ้
จำง่ายดี
พองพอง สองคนเผียมัว
อ่ะเขียนครับ
เออ มา
เขียนก่อน
บัดนี้อาจารย์ที่เพิ่นมาอยู่นำนั่น
ผมจะเขียนก่อน
เพิ่นว่าให้ไปเอาอยู่ต้นไม้ใหญ่เด้อ
เอา
เออให้ไปเบิ่งเอาอยู่ต้นไม้ใหญ่ในความฝันเพิ่น
เลขเสาเอกเสาโท เลขเสาเอกงวดที่แล้วคือตัวนี้
สี่
สี่
สี่หก
สี่ หก
อืม
อืมนี่
แล้วก็ ห้า
อืม
เจ็ด เก้า
เออ
แล้วก็สี่หนึ่งอันนี้คือเสาเอกนะครับ
นี่คือเสาเอก
อันนี้คือเสาเอก วันนี้เสาเสาโทพี่น้อง จำได้บุ
อืม
เสาโทก็คือ สอง
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
เก้า
ซึ่งงวดที่แล้วได้สองเก้า
ครับ
อืม
แล้วก็มา
เจ็ด
แปด
แปด
นี่นะครับ
เท่านี้แหละหก
นี่ตอนนี้ นี่ นี่ เนาะ
เอา
นั่น
มันตรงกัน
นี่เอานี่
เออ
ไหน
ตัวเลขแนวทาง
อันนี้อันนี้ของปู่เขียนให้บ่
ปูเขียนให้อันนี้ปูให้
ใช่ มันไปตรงกันกับ
ความฝัน
สองศูนย์ห้านะครับ
ความฝัน
เออ
สองศูนย์ห้าเด้อพี่น้อง
พี่น้องจะงงเด้ออันนี้ของปู่
อืม
เขียนให้เนาะสองศูนย์ห้า
ครับ
ความฝันของพระอาจารย์ที่ท่านมาจำวัดด้วยคืนแรกเลยที่มาถึง
อืมครับ
นอนข้างๆโรงแม่ตะเคียน
อืมครับ
อืม
สองศูนย์ห้าตัวเดียวเลย
อืม ขันบ่มักสามตัวก็ให้ตัดสองตัวเอา
ครับ
ตัดเอากับสองศูนย์สองห้าศูนย์ห้าทนตัว
เออเท่านั้นแหละ
ครับ
เอานะครับผมสำหรับแนวทางปูสถานธรรมให้ไปก้อนนั้นนี่ก็คือสองศูนย์ห้านะครับ
เป็นเลข
นี่
นิมิตฝัน
นะครับ
จากแม่อุทัยเนี่ยอันเนี้ย
ครับแม่อุทัยนะครับ
เลข
อ๋อ
สองศูนย์ห้านะครับเด้อ
ฝันเราอยู่พูดนี่
อ๋อ
สองศูนย์ห้าส่วนจะไปแก้บนนะครับ ปูประหลัดวัง ในวันที่
แปด
วันที่แปดนะครับ
ตอนเย็น
ตอนเย็นรอติดตามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ กราบนมัสการครับป
บุญูรักษาบุญรักษา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม